สวัสดีเยาวชนชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกคนด้วยนะครับเฮ้ยก่อนอื่นเลยขอโทษนะลืมเอาสติกเกอร์มาว่ะว่าปกติรีวิวรถนี่ต้องแจกสติกเกอร์ให้น้ำเดี๋ยวลืมเอามาป่ะเดี๋ยวบอลรุ่นเอามาให้
ได้ครับไป
สองคันวันนี้ที่เราถ่ายนะแต่ว่าลืมเอาสติกเกอร์มาครับตอนนี้มีสติกเกอร์หนึ่งร้อยเก้าสิบสองแผ่นนะให้ฟรีสำหรับคนที่ได้รถลงช่องนะฮะเออเอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยฮะ
เต้เต้ครับ
เต้เต้เชดโดอันนี้เต้เต้บ้านสวนหรือเปล่าไม่ใช่
<laughs>
อันนี้เต้เต้หลังสวน
ครับผม
นะฮะอ๋อก็นี่นะอยู่หลังสวนนะฮะเออนี่เนี่ยเอาจริงคันนี้เราเคยถ่ายไปแล้วเมื่อนานมาแล้วนะครับผมเป็นอดีตเครื่องที่ทำกับสจนะตอนนั้นน่าจะหกหกชักเจ็ดเรืออะไรสักอย่างนึงนี่แหละแต่ตอนนี้ทำใหม่แล้วใช่ไหมเต้เต้
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
วันนี้เป็นสเต็ปอะไรแล้วครับ
เจ็ดสองชักเก้าครับ
เจ็ดสองชักเก้า พอดีมือไหมหรือว่ายังไม่ถึงหรือเกินมือไปแล้ว
ก็ได้อยู่ครับ
ใครเป็นคน test คันนี้
โฟมือเปิดครับ
โฟมือเปิดคันที่เราไปถ่ายรถเสียฟุก
ใช่ครับ
เออคันสีเขียวนี่ฮะเอาก็ถือว่าสภาพดีนะอันนี้ซื้อต่อมากับช่างแอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
แกชื่ออะไรนะจำไม่ได้ว่ะแต่เป็นช่างแอร์นี่แหละ
ผมก็ จำไม่ได้เหมือนกันครับ
เออ เออเป็นช่างแอร์นี่ฮะอยู่กับเสียตองรอนชาตะของดีของเขมรนี่ฮะเขาเรียกว่าของเถื่อนไหม
แมนครับ
เออของเขมรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ ชื่ออะไรนะเสียโอปอบรรลัยยนต์นะฮะนี่นะฮะก็ยังเป็น
ใช่ครับ
body เดิมเลยซื้อมาเนี่ยภายนอกนี่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมไหมเต้
พวกล้อครับ
อ๋อพวกล้อเหรอแต่ก่อนเป็นล้อสีแดงไหม
ใช่ครับ แดงครับ แต่ว่าเป็นล้อโยโก
อ่า อ๋อโยโกมา
หนึ่งจุดสี่
อ่าหนึ่งจุดสี่มาตอนนี้เป็นเบอร์อะไรครับอ่ะดูภายนอกก่อนเลยนะฮะอ่ะเรื่องของวงล้อนะครับเป็นทรง
ครับ
เอ็ม ที
ใช่ครับ
ขอบน่าจะ หนึ่งจุดสองไหมเนี่ย
ครับหนึ่งจุดสองหน้าหลังครับ
หิ้วยางเป็น ห้าสิบร้อยนะครับด้านหลังเป็นของ
ใช่ครับ
ไอ อาร์ ซี ป้ายเหลืองไหม
ไม่ครับ
ดูโล
ใช่ครับ
อ่าดูโลห้าสิบร้อยนะครับไซส์ยางก็พอๆกับป้ายเหลืองเนาะ
ครับผม
เอออิ่มๆเหมือนกันไม่รู้ว่าแดกเนื้อยางเหมือนป้ายเหลืองหรือเปล่า เพราะว่าป้ายเหลืองหมดโคตรเร็วอ่ะเออนี่นะฮะภายนอกดูรวมๆก่อน
ก็
เป็นร้อยยี่สิบห้าหัวเถิก นะฮะไอเสีย ที บี เอส ที่ว่านี่ไอเสียของเต้เต้นี่นะเต้เต้
<laughs>
ที บี เอส นะ เจิมเจิมมาตัวนี้
ใช่ครับ ตอน ตอนขึ้นสเต็ป ขึ้นขึ้น dyno ไว้มันตก
ฮะ
ขึ้น dyno
มันตก
แมนครับ
ก็คือว่าเขาไม่ได้หอยน็อตนี่บ่
หอยครับ แต่ว่ามันสั่นมันสั่นแห้ง
อ๋อมันสั่น จนน็อตคลายแล้วก็ตกไดโน่
ใช่ครับ ครับ
อันนี้เราปั่นที่ไหนเนี่ยกับเอ่อ อ๋อกับพี่แบงค์อ๋อแสดงว่าอันนี้เป็นกล่อง เอ พี ไอ
ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหม เชดปั่นกับสจนัมเบอร์วัน นะแต่เครื่องเนี่ยทำกับพี่โอปอ
ใช่ครับ
บรรลัยยนต์
ใช่ครับ
นะผู้ใดเป็นคนต่างซื้อให้บูแต่ของดีของเขมรนี่กับพ่อแห้งแล้วเออ
<laughs>
มีบรรลัยยนต์เขามาอีกตอนนี้โคตรตายแล้วฮะเจ็ดสองชักเก้าเดี๋ยวไปดูหัวเครื่องกันหน่อยนะฮะ นี่ พวกอะไรแต่งภายนอกเนี่ยเสียตองก็เป็นคนจัดการใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยแบบนี้เขาเรียกคอยคอยอะไรวะเนี่ย อ่า direct coil หรือเปล่าวะแต่เป็น direct ตัวสั้นหรือเปล่า ไม่เนาะโอ้ยเจ้าของรถกับผมมาเบาเนาะตองตองพี่ตอง ตองพี่ตอง แล้วผมคิดว่าน่าจะเป็น direct coil ป่าวะ เออ direct coil ตัวสั้นใช่ไหมเออ นี่นะครับก็ตัวฝาครอบอ่าฝาครอบเขาเขาเขาเรียกอะไรนะเออฝาครอบสปริงวาล์วหรือเปล่าวะเออไม่ใช่
ใช่ครับฝาครอบ
ตัวตั้งวาล์ว
ฝาครอบวาล์ว
เออฝาครอบวาล์วเออเป็น ซี เอ็น ซี นะครับแล้วก็หัว fitting นี่ก็จะเป็นสแตนเลสนะฮะอ่าเรือนใช้ของอ่า ซี อาร์ เอฟ
ใช่ครับ ซี อาร์ เอฟ
ปากเท่าไหร่เนี่ยคันนี้
ประมาณสี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้านะครับโอ้เสียตัวกับเบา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 เนาะโอ้ตายแล้วอ๋อนี่ นี่นะฮะ ปากสี่สิบห้า เจ็ดสองชักเก้า นะฮะเออ สองชักเก้า นะฮะเออปั๊มหน้าเป็น เอ็ม เอฟ แซด นี่คือมาจากเจ้าของเก่าไหม
ใช่ครับ
อ๋อ ก็มี เอ็ม เอฟ แซด แล้วก็มีปลดไวนะครับพวกนี้จะเป็นงาน
ครับ
powder coat นะฮะก็มาจากเจ้าของเก่านะครับที่เราเปลี่ยนภายนอกมีแค่วงล้อเหรอใช่ไหม
ครับผม ครับ แล้วก็เก็บเล็กๆน้อยๆครับแล้วก็โชคหลัง
เก็บเล็กเก็บน้อย อ๋อชุดหลังอ่ะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับอืมอันนี้ก็ยางเบอร์สี่ห้าเก้าสิบไหมเนี่ยหรือว่าห้าสิบร้อยเนี่ย
ไม่ครับห้าสิบเก้าสิบครับ
อ๋ออันนี้ห้าสิบเก้าสิบ
ใช่ครับ
นะฮะอ้าวเอาดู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  ดู ห้าสิบเก้าสิบจะได้ประมาณนี้ นะฮะแต่ หนึ่งจุดสอง มันจะ feel แบบยางอมล้อนะไม่ใช่ล้ออมยางนะครับแต่ถ้าเป็นเอ่อ สี่ห้าเก้าสิบก็จะ match กับ หนึ่งจุดสอง นะฮะเหมือนกับรถเรา นี่นะฮะเออโอเคชุดสีก็ตั้งแต่เจ้าของเก่าเลย
ใช่ครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเร็วๆนี้มีอะไรมานะ
มิกกี้เมาส์ครับลายไฟ
มิกกี้เมาส์ อู้เสียดายเนาะมากพ่อท่านเนาะ เออแล้วคิดว่าเสียตองคิดว่าจะอัพอีกไหมเนี่ยเจ็ดสองชักเก้าเนี่ยเรื่อยๆเหรอเดี๋ยวค่อยว่ากันเจ็ดสองชักเก้านี่ก็น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆอะเนาะ
ครับ
อันนี้เสร็จนานหรือยังพี่เต้
เพิ่งเพิ่งเสร็จครับ
แสดงว่า step นี้ก็ขี่ไปพีทคน
ใช่ครับ
ใครเป็นคนขี่เนี่ย
เจ้าของรถเลยครับ
เออเจ้าของรถนะฮะอ่ะโอเคชุดหน้านี่นะฮะโหลดหน้ายังไงเนี่ยเสียเต้
ตัดแกนครับ
ตัดแกนกี่นิ้ว
สองจุดห้าครับ
สองจุดห้า นิ้วนะฮะคันนี้ตัดแผงคอไหม
ไม่ครับ
ไม่ตัดนะมีคลิปตอนปั่นไดโน่ไหม
คลิปตอนปั่นไดโน่
มีป่ะตอง มีสันๆเตี่ย มาดูส่วนของฝั่งทางนี้บ้างนะครับเป็นงาน powder coat ทุกชิ้นนะฮะอืมยัน swing arm เลยนะฮะอย่างจริงแต่ก่อนเราก็อยากจะทำ swing arm สีชมพูนะแต่ว่าเราเราขี้ข้านก่อนนะนะอืมเราก็เออเอา swing arm เนื้อเดิมไปก่อนนะฮะนี่ก็คันนี้เป็นแดงดำนะอืม อะไรเนี่ยอย่าโมเยอะเจโร่ อย่าโมอะไรนะเต้เนาะ
ครับ <laughs>
เนาะเข้าไอ้โมเนี่ยเนาะเออสักหน่อยนึงนะฮะเบาะของเบาะซิ่งสุราษฎร์ดาแมนหรือเปล่าวะอันดามันอ๋ออันดามันโอเคเบาะซิ่งสุราษฎร์อันดามันโอเครู้เรื่องใต้เบาะมีอะไรไหมเปิดให้ดูหน่อย
ใช่ครับ
มีมีอะไรบ้าง ไม่ใช้กุญแจด้วย เออนี่ฮะมีถังมิเนียมอันนี้ตรงรุ่นไหม หรือว่าแปลง
น่าจะแปลงครับ
เบิงหูก็ตรงกันตัวนี้
ใช่ครับ
เออหูมันฉี่แล้วนี่หว่า โอ้ มันฉี่เง่าปะเนี่ยเตี้ย
เดี๋ยวให้เสียแล้วเบิกใหม่ครับ
เออรอบหน้าเบิกไม่นี่เอาแบบถังมิเนียมยกเสร็จเลยเด้อ
ครับ ครับ
เออแต่นี้ไม่แน่ใจว่าของอะไรวะเนี่ย
มันมากับเจ้าของเก่าครับ
อ๋อมามากับเจ้าของเก่า
ใช่ครับ
ก็คือเป็นถังมิเนียมอยู่แล้วไอ้พวกนี้ล่ะเจ้าของเก่าไหม
ไม่ครับ อันนี้ได้ใหม่ครับ
อ๋อเราเสริมขึ้นมา
ใช่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยูบ็อกยูบ็อกทะลุนี่หว่าเพิ่งเห็นคนดูฮะ
เพราะว่าตัดใส่ถัง
ตัดใส่ถัง
ใช่ครับ
ก็คือถ้าถ้าเกิดเราไม่ปาดก็คือใส่ถังตัวมีเนียมนี่ไม่ได้เหรอ
ครับ
อันนี้คือเจ้าของเก่าปาดมาหรือเปล่า
ผมมาปาดใหม่ เพราะว่าบางโคนมันแตก
อ๋อเหรอ
เขาเคยทำอ่า
อ๋อ
พี่ตองเขาทำกับ ช่างเวฟทำไปแข่ง
อ๋อคันนี้เคยแข่งด้วย
ใช่ครับ
เหรอตอนนั้นแข่ง step อะไร
หกชักห้า
หกหกชักห้าเครื่องตัวนั้นหรือเปล่าหรือไม่ใช่คนละตัว
คนละตัวครับเขาขึ้นใหม่
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคนี่นะฮะก็พี่เต้ก็จัดแต่งอีกนะครับกล่อง เอ พี ไอ จากสจ นัมเบอร์วัน ใช่ไหมแล้วก็มี regulate ตัวเล็กนะฮะถ้าเป็นชุดใหญ่ก็จะร้อยเก้าสิบเก้าอ๋อนั่นหมูกระทะขอโทษที อ่ะแล้วแล้วแล้วนี่คืออะไรพี่เต้นี่คืออ๋อไม่ได้มีอะไร
ครับ
โอ้ยเนาะตอนแรกเขาก็นึกว่าแบบเป็นช่องแบบเอออีกอย่างจักอย่างหนึ่งสินะอ๋อเอาวางไว้เฉยๆสำรองนะฮะแบตก็เป็นแบต
สำรองครับสำรอง ครับ
double R ทั่วไปนะฮะนี่นะฮะอืมโอเคเฮ้ยข้างหน้าทางซ้ายเนี่ยมันโอ้เป็นแข้ง billet มา
ครับ
เครื่องก่อนเป็น billet ไหม
ไม่ครับ
อ๋อแสดงแสดงว่าทำใหม่หมดเลยยกเครื่องเลยใช่ไหม
อันเก่า ใช่ครับ
อ๋อพี่โอปอก็จัดการให้
ครับ
นะฮะโอ้เสตองดูน็อตดิรอนชาตะดูน็อตเจ้าดิโอ้ตายแล้วเบิ้งด้วยเนี่ยเอาอ๋อเฮ้ยไม่เป็นไร
เฟรมเฟรมมันบินรอบหนึ่งไงพี่
อ๋อเฟรมบินรอบนึงแล้ว
ใช่ครับ
จริงเหรอ
ตอนพี่โฟ test
อ๋อเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเฟรมใหม่เรามาอยู่ลายอะไรนะลายอะไรนะมิกกี้เมาส์นะฮะเออก็คงจะต้องไล่น็อตเหรียญแล้วก็ใส่ปิดกระตรงกระตกอะไรนั่นแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนาะโอ้ยมันพ่อกระเทือนเนาะตีเนาะ
<laughs>
ระดับเชียร์ตองแล้วเนาะอันนี้เนาะนี่นะฮะน็อตหายมาเชียร์ตองน็อตหายน็อตหายพี่น้องน็อตหายมาน็อตเลนนะผสมกับเอ่อของเดิมนะ original
ครับ
โอ้ยยำรวมมิดอีหลีวะ
<laughs>
เสียโอปอทำหายหรือเปล่าเนี่ยช่างปอช่างปอทำหายหรือเปล่าเนี่ยนะเฮ้ยรถมันแห้งโพดตอน test อะนะ
แมนครับ มันสั่นมันสั่น
อ่า เฮ้ยคันนี้ได้กี่ม้าเนี่ยลืมถามเลยสี่สิบเจ็ดม้า
ครับ
พอดีมือไหมเจ็ดสองชักเก้านะตอนนี้เจ้าของรถพอดีมือใช่ไหมขี่ชิวๆเออคือยังรถไอ้ละไอ้กับขี่บ่เบิดจักเทียขนาดรถผมแค่หกเจ็ดนะผมยังขี่ไม่หมดเลยนะนี่เจ็ดสองชักเก้านะเอาแต่แต่ว่าเอาไปขี่ออกทริปเนี่ยถือว่าสบายนะเออมันประหยัดคันเร่งเนาะ
ไม่ชอบ ใช่ครับ
ที พี ก็ไม่ต้องใช้เยอะ
ครับ
นะอ่ะโอเคประมาณนี้ครับผมกับร้อยยี่สิบห้าหัวเถิกของเสียรอนชาตาด้วยเสียตองนะฮะก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวรอดูน่าจะมีอัปเดตแหละอืมก็เขาจะเปลี่ยนพวก body frame ใหม่นะครับนี่นะอันนี้เซ็นว่าอะไรวะเนี่ยลายเซ็นใครวะเนี่ย Honda Wave เออ Honda Wave นะฮะอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันหน่อยเจ็ดสองชักเก้า by ปอบรรลัยยนต์ไอเสีย ที บี เอส เต้บ้านสวนฮะเตี้ย เจ็ดสองชักเก้า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ็ดสองชักเก้า by ปอบรรลัยยนต์ไอเสีย ที บี เอส จูน by สจนัมเบอร์วันเต้เต้หมุนล้อสตาร์ทโหลด เออ มันแรงเกินอะนะ เดินเบา ประมาณนี้ โดยไม่ได้สั่นมากนี่หว่า เออ นิ่มๆนิ่มๆลองลองลอง โอ้มาคนละ feel เลยอ่ะ เออ สี่สิบเจ็ดม้า เอาหน่อย เอาหน่อย อีกรอบนึงอีกรอบนึงนิดนึงอีกสักสองสามที เอีย แสบดักเสียเหลือเกิน น่าจะเป็นไส้แป๊บจิกเกียว แมนบอ แป๊บแป๊บซื่อๆบ่ได้จิกเกียว โอเค แสบหูแสบหูแต่ ขออภัยนะครับมันแห้งเกินนะนะด็อกเตอร์ปลายท่อเลยหลุดจาก dyno ตามนั้นคือจบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนโอ้ยใส่โช้คหลังด้วยดีกว่า
ใช่ครับ
ลืมถามเลยแต่ตัวนี้เป็นตัวอัดแก๊สนะไม่ใช่ปรับ rebound
ครับ
เพิ่งรู้ไงเพิ่งรู้นะฮะเพิ่งได้เห็นใกล้ๆนี่นะตัวนี้สูงเท่าไหร่เนี่ยลืมถามเลย
สามร้อยมิลครับ
สามร้อยนะครับโหลดหน้าเท่าไหร่นะ สองจุดห้า
ใช่ครับ
อ่ายกแกนเพิ่มไหมเต้
ไม่ครับ
ส่งรูปมานะครับจะอยากจะเอารถลงช่องนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วสวัสดี
อย่าลืมกดติดตามให้ช่องโคตรเอา Racing ด้วยนะครับปื๊ด